ติดติดติด ปลายังปลายัง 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 โอ้พันอู้ปลาค่อ อู้ อู้ตัวงามเลยพี่น้อง ตัวงามเลยตัวงามเลย โอ้เดี๋ยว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  อู้ ยังกิน ยังกิน อยู่ปะ อยู่ไส อู้เบ็ดโค้งเลยพี่น้องเฮ้ย อยู่ปะ เอียนบ่ฮะโค้งขนาดนี้ อยู่ไส อู้แม่นอีหลีพี่น้อง พี่ครับเอียน คุณนะพี่น้อง อู้บักเหลืองอุ้ยอุ้ยพี่น้อง เปิดคุณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มจักรรับที่ตีนขออนุญาต สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจักรลับพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ไปครับพี่น้องพาพี่น้องมาหายามเป็ดพี่น้อง ใส่ไว้เมื่อตอน หัวค่ำพี่น้อง วันนี้มาหาใส่เลาะบ้านเลยพี่น้องไม่ได้ไปใส่ไกล ใส่อยู่หน้าบ้าน เป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกมือเลยพี่น้อง4 มื้อแล้วอู้เหงื่อร้อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนครับ ฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนเลยทั้งเช้าทั้งเย็นเลยพี่น้องนี่ฝนตกปล่อยๆอยู่ครับ เอาอย่างหนุ่มจักรลับพลัดถิ่นก็อยู่จังหวัดอุบลเนาะพี่น้องตอนนี้ มันก็อยู่ใกล้บ่ใกล้พื้นที่เขารบกันดอกพี่น้องประมาณ80-90 กิโลก็บ่ได้ไปใส่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ แต่หากินอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละ เป็นจั่งใด อู้หลังนี้ อ้าวมาแล้วพี่น้อง ติดปลาเคาะ หนึ่งแต้ม อ๋อ เอามันมาพี่น้อง หลังที่สองก็มาแล้ว ใส่แพหลังทอด ประมาณครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขอเก็บกันครับไปพี่น้องแต้มแรก <laughs> อ่ะแต้มนี้หน่อยอ่ะมาครับผมไปยับต่อครับ ไปครับพี่น้อง เพิ่งจะมีแต้มอีกบ่ หลังนี้เป็นยังไง โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ สบายดี ทางนู่นนะ ครับน้ำไหลโจกโจกโจกอยู่พี่น้องเลยนะครับ ฝนตกบ่หยุดเลยครับ ตรงนี้ก็ โอ้เหงื่อหล่อนพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนครับผมไปครับพี่น้องยามต่อ ใส่ไว้ประมาณ20ลังแล้วพี่น้องเป็นเหงื่อลูกหวกเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปใส่ไหนไกลก็เลยลองเบิ่ง โอ้อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ไปใส่ไหนไกลหรอกพี่น้องช่วงนี้สถานการณ์บ่ค่อยดีหลาย อันนี้อยู่คือเก่าครับ คนมันก็รบกันไปปลอดภัยทั้งทุกคนนะพี่น้องเนาะ เราก็เป็นกำลังใจทหารเรา ไปครับผมยามต่อครับ ครับผมพี่น้อง ยังบ่ทันมีแต้ม ที่3เลยครับ โอ้ฝนก็ บ่หยุดบ่หย่อนเลยพี่น้อง ตกดีครับ โอ้นี่ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง ฝนตกปลาบ่กินเหยื่อบ่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอ้ เอ้า มันอยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับผม โอ้ย เป็นยังไงมั่งเนาะ ทางน้ำไหล โอ้ หอย มีอยู่วะ เอ้า ตายแล้วบ่นี่ น้ำไหลแฮง เอ้า ไป ยามไปอีก ทางน้ำไหลพี่น้อง ตายแล้วบ่ นิ่งๆแท้ ไป ยามไปเรื่อยๆ ตามหาแต้มที่สองกัน สำหรับคืนนี้ เหยื่อก็เหลือหน่อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มีเหยื่อเปลี่ยนได้จากหลัง ไปครับผม ครับพี่น้อง หลังนี้คือหมูบๆพี่น้อง เบิ่งก่อน เฮ้ย อุ้ย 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 เอาติด ติด ติด ไปยัง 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 โอ้ พัน อู้ ปลาค่อ อู้ อู้ ตัวงามเลยพี่น้อง ตัวงามเลย ตัวงามเลย โอ้ เดี๋ยว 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 มานี่ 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 โอ้ ตัวงามเลยพี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ตัวสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้ว แต้มที่สองแล้ว อู้ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ อ้าว พี่น้องเอ้ย พุ่นนะครับ โอ้ วันนึกว่าจะมีไซส์นี้อยู่อีกครับพี่น้อง เอา แต้มที่สองมาแล้วครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ของกะขาด ใส่ของพี่น้องเอ้ย เอา หมานอยู่เด้พี่น้อง เอา เอา <laughs> มันหมานพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่ง ติด ค่อยใส่ ติดแต่เป็นมุมเด้ เบ็ดอยู่ใส่ ดงเบ็ด โอ้ เขาแก้มปากพอดีพอดีครับ แต้มที่สองสวยๆครับ งามๆครับพี่น้อง เจียมเจียมเจียม สองแต้มแล้วครับผม เจ๋วครับ อนุญาตเก็บครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง หลังสุดท้ายของรอบแรกพี่น้อง <laughs> ใส่ไป20หลัง เดี๋ยวมันยามรอบดึกอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะเพราะเงียก็เบิดแล้วล่ะ โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะถือว่ารอบนี้เขาก็ได้ไป2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เราเจอกันรอบดึกครับ พี่น้อง ยามรอบแรกเนาะ2แต้มตัวใหญ่อ้วนตัวนึงตัวน้อยตัวนึงพี่น้อง นี่ครับเป็นปลาค่อใหญ่ที่ใส่ได้ทิพย์ก่อนพี่น้อง เอาลง บ่ยอมออก หัวใหญ่โพด ตัวเล็กลงแล้วอ่ะโอเค มาครับพี่น้องเราไปยามรอบดึกกันครับ ครับพี่น้อง เมื่อกี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ย้อนกลับมาเปลี่ยนเหยื่อเห็นหลังนี้พี่อาการพี่น้องนะครับ เบ็ดโค้งเลยพี่น้องเฮ้ย อยู่บ่ คุณนะครับ คุณนะครับ อู้ ยังกิน ยังกิน อยู่บ่ อยู่ไส อู้เบ็ดโค้งเลยพี่น้องเฮ้ย อยู่บ่ เอียนบ่ฮะโค้งขนาดนี้ อยู่ไส อู้แม่นอีหลีพี่น้อง พี่ครับเอียน คุณนะพี่น้อง อู้บักเหลืองอุ้ยพี่น้อง เปิดคุณนะครับ เดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสที่ตีนขออนุญาตอู้ ขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องเด้ออู้สุดยอดสุดยอด มาแล้วพี่น้อง บักเหลือง เอียนพี่น้องคุณนะครับ โอ้โหกินตามหลังเลยหลังจากหาเปลี่ยนเหยื่อ โอ้ เป็นหลุดโอ้หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวหนุ่มจัตุรัสทิน เก็บก่อนนะพี่น้องมันหลุดเบ็ดละอ่ะครับผมครับพี่น้อง หลังจากไปเปลี่ยนเหยื่อก็ได้ปลาไหลมาตัวนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่ไปน้ำกันนี่แหละ บ่สินะจังบ่สินะตัวเริ่มเลยผัดเผ็ดเลยพี่น้องตัวนี้ มันครับ สวัสดีครับพี่น้องไปพี่น้อง พาพี่น้องมาหายามเบ็ด รอบสองกันพี่น้องก็รอบดึกนะพี่น้องเนาะโอ้ก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเลย ฝนก็ตกบ่หยุดจักเทื่อพี่น้องเลย นะครับ ตกบ่หยุดเลยพี่น้องฝนน่ะ โอ้หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยปลาบ่กินเหยื่อเลยตอนดึกนี่ จะหมานบ่น้อนี่พี่น้อง <laughs> ตกตั้งแต่หัวค่ำพี่น้อง ยังบ่ทันหยุดเลย พาฝนมายามเบ็ดกันเนี่ย โอ้ เป็นไงเนาะทีนี้ มีแต้มพี่น้องเบิ่งมารอบ รอบแรกก็ได้อยู่ 3 แต้ม โอ้ นี่ก็อยู่เก่าพี่น้อง รอบแรกก็จับปลาค่อไป 2 แต้ม เปลี่ยนไปตัวหนึ่ง รอบดึกเป็นจั่งใดแน่เนาะ ใส่เบ็ดอยู่ในอุบลพี่น้อง <laughs> ติดตามสถานการณ์ชายแดนไปนำ ก็เป็นกำลังใจทหารนะครับ ต้องระมัดระวังกันพี่น้องช่วงนี้ โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ลอยละล่องอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ ยังไม่มีแต้มเลยพี่น้อง เบ็ด 20 หลังเรา <laughs> รอบสองนี่ รอบนี้ครับ บ่ได้ก็จะกู้เบ็ดแล้วพี่น้องนะครับ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ปลาบ่กินเหยื่อเลย ยังโชคดีนะ รอบแรกบ่ได้มา 3 แต้ม เป็นได้จักแต้มบ่ พอได้หม้อใหญ่นะ ต้มปลา <laughs> ตอนนี้เป็นไงมั่ง โอ้ อยู่คือเก่าครับพี่น้อง ไปครับผม ช็อตเด็ดบ่รอบสองนี่ ตกดีตกคักตกแน่นะพี่น้อง ฝนนี่ บ่หยุดเลยไหม โอ้ โอ้ย เป็นยังไงมั่งหลังนี้ น้ำไหล โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นี่คือทางน้ำไหล โอ้โห ลอยอยู่พี่น้องนะครับ ลอยเล่นอยู่ ไป ยังไม่มีแต้ม ส่องหาปลาบืนนำ ตกบ่หยุดบ่หย่อนเลย อยู่ทางไหนนี่ โอ้ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับผม ไป เราให้เก็บมากู้ ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นด้วยนะครับผม <laughs> เบิ่งหลังนี้เป็นจั่งใด โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะคืนนี้ ไปเลยเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง จะหมานบ่สำหรับคืนนี้ อ้าย ฝนก็ตก มากางร่มเอาพี่น้อง ยามเบ็ด ไปครับ ไปครับผม เบิ่งหลังสุดท้ายกัน หมานบ่ โอ้ย อยู่นิ่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่กินอยู่เลยพี่น้อง ตัวเหยื่อหล่อนไปแล้ว ไป บ่มีหยังครับพี่น้อง เพราะว่าคืนนี้เฮาก็ได้สามแต้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พออยู่ได้กินครับ หากินง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้และมื้อนี้ขอกล่าวลาพี่น้องราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ